โอเค สวัสดีครับผมยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เอ็กซ์ นะฮะ วันนี้ผมจะมาทำการสุ่ม skin ซองควงใหม่นะฮะ ก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมไปดูมาแต่ละคนนี่คือหมดไม่ต่ำกว่า สามสี่ พันเพชรนะ วันนี้ผมมีงบ สามพันเก้าร้อย นะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ <laughs> อย่างก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับทุกคนครับ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันดีกว่า นี่ skin นี่ก็อัตราการยิงสองนะฮะ ระยะหนึ่งนะฮะ ความเร็ว reload ก็ลดนะครับ คือผมว่าซองยังไงก็ซองม่วงก็ยังดูดีกว่านะครับผม แต่ก็ของใหม่ไง คือ ไอ ดี ผมอะเป็น ไอ ดี ที่ไม่มี skin ซองควงเลยนะครับ นี่ไง นี่ไง นี่ ไอ ดี ผมเป็น ไอ ดี ที่ไม่มี skin สองควงเลยฮะ ก็เลยอยากจะมาเอาอันนี้นะครับผม เห็นมันสวยดีนะครับ นี่ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะฮะ ก็วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับทุกคนครับ ก็คือหมวกนะฮะ หมวกกับกระเป๋านะครับผม หมวกกับกระเป๋านะฮะ อย่าลืม login มาเอาด้วยนะฮะ หมวกกับกระเป๋านี่เลย กระเป๋าย้อมสีนะฮะ แล้วก็หมวกกันน็อกนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปรอบแรกเลยดีกว่า ห้าครั้งนะฮะ ร้อยเพชร ไป วัยรุ่น นะฮะ อันแรก อันแรกคือมันอย่างเงี้ยแหละ กิจกรรมนี่คืออันแรกมันมาเร็ว อันแรกก็มาเลยอย่างเงี้ย ให้เราชะล่าใจก่อนไง ไป ครั้งที่สองครับ แน่ เห็นไหม เริ่มละ เริ่มละ เริ่มมีเหลี่ยมละ ต้องกดต้องงองูด้วยมัน น่า เห็นไหม อ่า เรื่องอันที่สองมาแล้วฮะ ต่อไปงองู งูมาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ก็ยังไม่ไหลให้อีกเนาะ นิดเดียว อ่า ต้องเปลี่ยนงองูละ รอเรือบ้างดีกว่า อืม ก็ยังไม่มาอีกอะ ขอควายดิ โอ้โห ก็ยังไหลไปอีกนะฮะ นี่กันตรงเพชร ตรงเพชร อ่ะ ผมว่าไม่เกี่ยวละ งองูอีกรอบ ก็ยังไม่มา ปึ๊บ โอ้โห เริ่มแล้วนะ <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มออกยากแล้วนะ ปึ๊บ โอเค อันที่สามมาแล้ว อันที่สามมาแล้ว เหลืออีกสองอันนะครับ สี่ครั้งไป โอ้โหนิดเดียว ไปเดี๋ยวเราใช้เพชรบ้างดีกว่าปึ๊บ โอ้โห มันยิ่งใช้ยิ่งเกลือเพชรอะ ไป โอ้โห ก็ยังก็ยังไหลไปได้เนาะถามจริง ถามจริงเจียม ใจร้ายขนาดนั้นเลยโอ้โห อย่าใจร้ายเหอะโอ้โหสองอันเอง ไอ้บ้าก็ยังไม่มาอีก โอ้โห ตัวละครจะ โล่ตันหมดแล้วนะฮะอือหือ อือหือ อือหือ โอ้โห ไอ้บ้าเอ๋ย ไอ้บ้ายังไหลไปอีก โอ้นับถือเกม เอออันที่สี่มา สวย เหลืออีกอันเดียวอันสุดท้ายนะฮะดูว่ามันจะออกที่กี่กี่เพชร ไป โอ้โห มาอีกแล้วฮะ ขาประจำ ขาประจำ โอ้ย โอ้โหขยันออกเลยเนี่ย โอ้โหยังไม่มาอีก อีกสามครั้ง โอ้โห ไหลไปอีกสักนิดก็ได้นะน่ะ นิดเดียว ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ขยันออกจริง โอ้โห เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้โหก็ยังไหลไปอีกโอ้โห เจียมเอ๋ย โอ้โหก็ยังไม่ออกอีกทุกคน เริ่มแล้วว่ะ อือหือ โอ้ย โอ้โหไหลอีก ไหลไปได้ไงวะเนี่ย อีกรอบนึง อือหือมาอีก สัตว์เลี้ยงจะโตหมดแล้วเนี่ยฮัลโหล อือหือ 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 โอ้โห เฮ้ยเกมใจร้ายยังวะ ขอรับพอนะ อีกสี่ครั้ง โอ้ เฮ้ยก็ยังไม่มาอีกนะ สามครั้ง อือหือ มีแววซะแล้ว แววแล้วมา <laughs> อันสุดท้ายมันยากเลยวะเนี่ย โอ้โห อีกรอบนึง อือหือ กิจกรรมมันบั๊กเปล่าวะเนี่ย กิจกรรมมันบั๊กหรือเปล่า รวดเร็ว โอ้โห อันเดียว โอ้โห กล่องปืนมาทำไมตอนนี้ โอ้โห นี่ก็เอาเพชรมันเล่นใช่ไหมเนี่ย อือหือ โอ้โห ไอ้เหี้ยยังไหลไปอีก โอ้ยไม่รู้จะพูดไงแล้ว เออ โอ้โห ไอ้บ้าหมดอย่างเยอะเลย คนใครจะมาสุ่มสุ่มกิจกรรมเนี่ยสามสี่พันเพชรอ่ะเออเตรียมรอไว้เลย พันสองพันไม่ต้องหวังครับมันไม่มันไม่ออกให้หรอกนะครับ โอ้โหเรียกจุกนะ จุก <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรจุกเลยบอกเลยกิจกรรมเนี่ย ตอนแรกผมมีผมมีเอ่อสามพันเก้าใช่ไหมตอนนี้เหลือ ห้าร้อยเพชรก็ผมใช้ประมาณ สามพันสี่นะครับผมใช้ประมาณ สามพันสี่นะครับใช้ประมาณสามพันสี่เพชรนะครับผมนะก็ได้เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห แม่ เหลืองได้ใจจริงๆเลยกินเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวใส่โชว์ใส่โชว์แล้วหน่อย นี่อ่ะพอไม่วอลใหม่ด้วยนะครับ ก็เฟี้ยวอยู่ ไหนเดี๋ยว ไม่ชอบหาไม่เจอนี่ไง นี่ทุกคน <laughs> สามพันสี่ จะบ้าตาย มาเดี๋ยวลองลองไปเล่นในโซนให้ดูนะครับ นี่โอ้โหทุกคนมันใหญ่มากเลยนะ มันดูใหญ่กว่า skin ปกติโอ้โหยังใหญ่เลยดิ มันดูใหญ่มากเลย เฮ้ย skin นี้ยิงหัวง่ายทุกคน เฮ้ย skin นี้ยิงหัวง่ายยิง <laughs> เออ skin นี้ยิงหัวง่ายจริงแต่ไม่โดนทั้งเม็ดเลย เออง่ายเว้ย เฮ้ยหัวทุกเม็ดเกิน เกิน เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ให้มันคุ้มกับ สามพันสี่ร้อย หน่อยโอ้โหแดงเถือก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันทุกคนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะฮะกับ สามพันสี่ร้อย เพจผมนะครับเรียบร้อยนะฮะบินไปแล้วนะ ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย